มาครับท่านผู้ชม โอ้ยผมใส่บนบน อุ้ย นี่นี่ครับนี่ครับนี่ อือหือ ใส่บนหมดนะครับ พอเจือกพอเจือก อืมกัดเจือกครับกัดเจือกกัดเจือกเธอเหี่ยครับอืม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
พอขอดโบมนั่นก็นักปีนักอ้าว ไม่ถึงบนนู่นก็บ่
ดมมือดูดมมือดู ดมมือดู
กินสมมากนะวะ
จิ้มมึงกะ
เอาอันนี้มาโซยนี่
ไอ้กินสมเนี่ย
อย่างนี้ บวงครับ นี่มัน ไปทำว่าวเดียวเกาหลีกันนั่น
สวัสดีครับวันนี้
ห้าเสียน
หาเสียนปลากัดเสียนใสเสียนบุญเสียนบอลครับเสียนไทยครับ
สี่เสียน จะไปว่าเสียน
ว่าเสียนกัน
เขาบอกสนาเปิดทักตื่นว่าเสียนจะได้
นี่ของแต่ครับเสียนบุญเสือนอนกิน
ว่าที่เสียนที่กัน
ใส่แล้วนอนกินอย่างเดียวครับปลูกเจ้าก็ไปรอดนะวะนี่ อันนี้แก้แค้นอะไรครับ อ๋อครับหมายนี่ บึดไข่จะเป็นที่หนึ่ง
ขอบายขอบาย
ขอบายขอบายมาเซียนไซ ไปครับเริ่มแต่งขวาใส่กันก่อนครับเดี๋ยวเรามาป้ากันบึ้ดครับ นี่ครับว่าที่แชมป์เขา
ต้องว่าใครจะเป็นนะ
คืนสิบเจ็ดแต้ม
มันจะมีโอกาสใจเขาอะ
อือ
หวานเจี๊ยบเหมือนเดิม
ไปครับ ปิกกันมาแล้วครับวันนี้ได้ใส่กับคนละสิบหลังครับ ไม่บัตรได้ครับ ป่าบุญ ห้าสิบอย่าง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กะ
ติดรับ เซียนใสครับเซียนบุญยังปิ้งมาเถอะครับ
เออเป็นบุญ
เออเซียนใสครับเซียนไทย
ไปครับใส่แม่งเลย
ใสครับ เงียบเข้าทัดรอกัน
เอาหมวนเนาะ ขามเปียกเมีย
มันหนาวไปเลย มาม่วนครับผมทีมงานนี่ พอกับพอกับเซียนบอล
นอนอย่างเดียว
พอกับเซียนบอลห้อยอยู่เนี่ย โอ้เนี่ยโอ้เนี่ย <laughs> สิบห้าหลังเลย เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไปใหม่ใหม่ครับผม จะลาบก็ฮะเซียนบุญ
พอขอดโบมนั่นก็นักปีนักอ้าว ไม่ถึงบนนู่นก็บ่
ดมมือดูดมมือดู ดมมือดู
กินสมมากนะวะ
จิ้มมึงกะ
เอาอันนี้มาโซยนี่
ไอ้กินสม
นี่ยังนี่ บวงครับ นี่ยัง
ถือนก
อันนี้ลูก อ๋อนี่เฮ้ย
กินหมดเลยกินส้มไหม
ก็กีเนี่ย
กินพอเลย
ก็กี้เนี่ยกินเนี่ยมันเตี้ยน หืมเอาแล้วเอาเลย
แย่อยู่มาตกหลุมว่างจะคนครับผม
กินส้ม
กินส้มกินนี่บ่รู้เรื่อง
เนี่ยเตี้ยเขาจะเอาตั้งนี้ใต้กันนี่
นี่กะหันหัวใส่รถนี่กะ
เนี่ย
นะครับเริ่มมาหมดแล้วครับเซียนไทยกันมาแล้ว เอาพลังมากลางแล้วบ่ เนี่ยมัดใส่พุดบนคือมันนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหนื่อยอยู่
กะ
ข้างเตอ โอ้ตานี่เสี่ยงไปสามปั้นแล้วนี่ ขี่ดิน เอ้ย ดอก ขี่ดินทั้งนั้นนะเตี้ยเนี่ย
กลับมาหมดทุกคนแล้วครับเซียนบุญรับทาละ เหมือนเก่าครับกินบรรยากาศเหมือนเก่า
ไม่เกี่ยวครับ
ไปที่ตกดินแล้ว
สวยงามเหมาะ
ได้เล่าเข้า
นอนนอนครับผม นี่ครับมาหาแต่นี่แต่ว่าอยู่นี่บ่ใส่บ่ได้นะครับจะเป็นการยามเดี๋ยวป้าป้าพ่อข่อยหนู นี่ นี่
รอดแล้วใส่แตนเลย
โอ้โหเนาะ ไก่ห้างลำครับนอนอยู่นี่ไง
ขออย่างเป็นไง
น้ำหอมหัวน้ำหอมมืออยู่เซียนไซ
แต่ถ้าใส่ทีทีนี่ใส่ได้นักนะใส่
ข้าเป็นต้อมนี่บ่เหลือ
ไอ้ใส่แถวไหนตี หน้ามูไงเป็นเป็นหน้าเนี่ยเพราะผมตังมันไปที่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยังว่านั่นนะว่ากลับดำน้ำบ่อย <laughs> ใจไม่ลอม
นี่มันไปท่วมเนี่ย ตรงมันเป็นน้ำเลยนะ มึงใส่ใส่แตนครับ
เอาป่าบุญไปด้วยกะ
เอาไปไปถึงเนี่ย
ครับ
คนละเส้นละสายเลยเนาะ ต้นไปต้นบอลว่าไง
พุ่นบอลแบบแม่พุ่น
ต้มกระดูกครับ
พอไข่หมูบ้าน
ย่างพริกไปล้อละเซียนบุญรับแล้ววันนี้ เรียบร้อยครับผม พอห้าที่จะตกดินละ บรรยากาศสุดยอดครับกลางตรง มากินข้าวตรงข้าวน้านอนนะ นี่ แคม เซียนไซกับเซียน <coughs> ไทยไปใส่หนูครับผมกลางแล้วละ ขึ้นกับข้าวเซียนบอล ป่าบุญ ครับ ทางแคมเรียบร้อย สวยงามกันหมอกกันเหมย แผงสีหน้าอย่ามาสู้กับมันนี่ อากาศเป็นไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ สู้ครับ เซียนบุญสู้ครับ เซียนบอลกับเงียบเข้าครับผม ควันเข้าตาละ
ไงบ่แต่นั่งกินเหล้าเจ้า หมดแล้วเนาะ
บรรยากาศ
สมแล้วกันนี่เดี๋ยว
อ่างเลี้ยงอ่างเลี้ยงปลาเลี้ยง
ยังยังโอนนี่บ่
หายเซ็ต
มาซื้อปิ๊ก
ให้กันซื้อเนาะ
พอแฮมย่อฮะ
โอ้โห
ใส่แก๊สเอาก็ได้ตรงนี้แรง ต้มน้ำ
แล้ว จางพริกใส่พริกแซม
มาครับผม เริ่มเงียบเข้ากันละ เส้นใส่เงี้ยแก้ว กับย่างหนู กินข้าวกันครับผมสักกำคอยไปใจ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีแต้มก็วันนี้ เซียนบอลใส่ซิปกูหลังอ่ะจะมีแต้มก็อ่ะกับเซียนบุญเนาะ ต้องลองพออ่ะ
พุ่นบ่เป่งๆนั่นเดียว
ไกลๆคุณกา
พุ่นเหรอ
หมดเลย
เนี่ยหลังไอ้แซงยังไงได้
แม่ข้างเต้นใส่เลย
ไปเข้าครับเดี๋ยวแต่งครัวกันครับ มาครับ เอฟ ซี กำลังจะเริ่ม ครัวมุง
หาขวางได้ก่อนหน้าไหม
กินข้าวแล้วครับผม
ล้างมือกัน
แต่จะล่างอ่ะ
รอ
ย่างแหมถ้วยกัน
กินข้าวแล้วครับคอยไปใจสักรอบ
ที่ตั้งหมอ
อาบน้ำบ่ ลูกคุณหนูกะ เดี๋ยวกันกา
ล้างแล้วลูกมือ
ตั้งหม้อแกง
เตรียมเครื่องกันครับ
เบาอุ่มนี่สักมั้ง
เดี๋ยวอุ่นสักกำกัน มาครับท่านผู้ชมเริ่มจะกินข้าวกันแล้วครับผมนี่จิ้มสักตีนสองตีนก็มากินข้าวไปกันจะไปจิ้มอีกพูดเนาะ
มากินเด้อกินเลย
เดี๋ยวตักไว้ตักไว้นัก
เออกินเลยกินเลย
มันเหลือแล้วนะ
เออ
เปิ้นกินข้าวก็โดนัทแล้วเนาะ ข้าวเหนียวโดนัทเนาะป่าบุญ อ่าครับมาครับเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะตีกันกัน
เลยเดี๋ยวก่อน เอา
เดี๋ยวเซียนไทยมาเฮ้ยจะตีครับ
นี่นะครับ
กล้องมัว
นี่ครับ
หัวแล้ว
เนี่ยไม่เอาอย่าง
ก็บอก
เลย
หาไม่ก็ได้ลูกพี่
อัดคลิปไปนะ
หาไม่ก็ได้อย่าไปคิด
เออจะตีจะตังกินข้าวกินน้ำด้วยกันเอามาใส่หนูห้าคน อ๋อมันได้พอๆกันหมดเอา
อย่าไปคิดมาก
อิ่มมาเต็มมากินด้วยกันแฮม ขอนอนสักคืน เดี๋ยว
จะจะ
เอากี่ห้ากี่หกตั้งนอกตั้งปากมันด้วย
นั่งแม่เออ
ไปมาตักมาต่อกัน มาป่ามามามา
เอา
บึดยาเข้ามาต่ออันนะ
มือบยากมุดบยากแล้ว
หอยอ่อน
แอนต้องแล้ว
ของแบบอย่างนี้ของเราเหรอ
โดนเขา
ฮะ
กินแล้ว โดนเข้าเนาะ
ไม่อะไอ้
หืม
เอาแล้วไปแล้วเนาะ
ใจหมูมาอยากเข้าเนาะ
ต่ำว่าไม่มีปลากระป๋องเลย
ไม่เห็น ไม่คือมันเนาะ ไม่ค่อยหนุ่มเนี่ยปลาหรอก ใส่เผาเหนียวใช่ไหม เดี๋ยวมัน
กระดูกห้ามทิ้งเลียดละ ดูกันเนี้ย
โอ้ยังเปื่อยวะ
อืม
มา
กินแน่กินแน่
ยังเปื่อย
หมูกัน
หูได้เด้อ
ตักไปด้วยเนาะ
อ๋อตักไว้กัน
ตักเผื่อไว้แล้วต้องหัว
อ๋อเปิ้งกะ
โคตรเฮ้ยโคตรแสบ พี่เป็นคนตา โอ้โห มึงไว้เด้อเมียผู้ใดที่บ่อยาก ให้ผัวอยู่บ้านเขามาใส่หนูมันดีกว่าไปเที่ยวคาราโอเกะคนเด้แม่นบ่อยบ่อน เดี๋ยวมันก็ดีกว่าอยู่เนาะ ดีก็ไปแอลตั้งอื่นอยู่เนาะนอนตรงนอนน้า
เคยไปเที่ยวเด้อเราคือ
บ่มันดีแบบ ดีก็ไปพุ่นแหม
ไม่เคยไปเที่ยว
จังบ่
มันหูจะได้มันเป็นจะได้คาราโอเกะ
เนี่ย เขาออกบ้านดีแล้วเจ้าก่อนนะ เอามันนอนหน้าเขานอนหน้าคือ หาหนูใส่เบ็ด
เคยไปเอา
หาผัวได้ตั้งสี่ผัวดีได้นี่ โอ้แต่เจ้าของน้ำเนาะ
ก็มีหลานนึงเฉยๆ เด็กเสิร์ฟง่าย
ไปบ่ได้ได้ขับรถไปนี่เต้น <laughs> เต้นนี่คว้างไปหมดเลย คว้างไปหมดอ่ะ
เมียมีตายบันนิ้วกับคนเห็นอย่างเราบอก
หลาน
ปานนั้นนี่กะ
อะไรนะ
อืม
ปุ่นหลุมมัน
โกง
เนี่ยอะไร
เก่าเหรอกะ
เมียเก่าบานิ้วนิ้วงาม
หลานสมัยไหนรู้ละ
ปลาลันปอกแหลกเลย
แต่มันว่ามันจะหนอกเนี่ย
โดนแล้วตัวใหม่ๆตัวคนแรกกันบ่
ยังขามมาผีอยู่ อือหือ
ไข่ไหมไข่แดงแค่บ่กินนะ ต่ำนะ
อันจะอาบแจงไปพุ่นแจงพุ่น ติดต้นไม้พุ่น
ไผ่อ่ะ ไผ่อ่ะไผ่อ่ะ
บอกมันมีหัวหนามพุ่นเลย
อืมไปแล้วไปเก้าไผ่แล้วนะ
อืม
เฮ้ยไปวันแล้วไป
พอโต๊ะมานั่งพอป่าจอมป่าเนาะ
อืม
เจ้า
รักหัว
ผมถาม ที่อาบน้ำอยู่
<laughs> เครื่องสิบา มันอย่างเต้นก็เต้นคนเดียวนอนคนเดียว
มาเด้อมาเด้อไอ้หัวหาหน่อยว่าสี่แยก ไป เสียเอา ฮะ โทรไปหาสี่แยกเนี่ยนั่งกินคนเดียวเลย อยู่ ลูกดอยหลวงมากไหมข้างในกัน
อ๋อที่ว่า
เลิกเหล้าแล้ว
เด็กอะไรพี่ ลงทุนอะไรเหรอ
สองมืออะ
อืม วันจีนขาตุ้ยวันจีนหมู แค่ประกอบ เลิกได้ก็ดี
พักตับวัน ไปหอดปีใหม่
กระพันกระพันยำได้หายมันใส่อะดีแล้ววันนี้ให้มากินนะดีสุดอะ
อืม
ถึงว่าปีใหม่จะห้ามมัน
อืม บ้านรำแน่
ไม่จ่ายอย่างนี้มัน เออเนี่ยสิ้นปีเนี่ย
นี่กะ ขึ้นปีนึงกะ ยืนแบบเฟี้ยงเลยอ๋อหาเฟี้ยงถือเฟี้ยงไว้กัน เริ่มจะสามทีเลยแล้ว
เอากี่ก้อน
ที่มา
ลงตายอะไรเลย
อ๋อมันนั่ง อ้อม
นี่นเราคนกระบายไม่นี่เน็ต
เออ
หลายหลายขวดก็มาขาย
นี่ ใครมีอยู่เนี่ย
ไอ้ตุ่ม
ฮะ
ไอ้ตุ่ม
ถามสักสิบก็ได้
ไม่ยัง
เครื่องก้อน
ไผ่ก็
เปี้ยงก้อน
ของไผ่
ไอ้ตุ่ม
อืม
มันไม่ขายแล้ว
เมื่อขายหรอกน้ำลาย
อืมอันเจ้าก็ได้อ๋อ
ยืม
เอามานั่งเดี๋ยวเอาปิ๊กแปรจะไปเจ้าอย่างอื่นเนาะ
อืมว่าให้ งัวมึงอ่ะ
ไก่ง้ออยู่เอามานั่งนะ แล้วก็กลับไปไหม
ส่งมาเกมมั้งเนาะ ยืมมั้งอ่ะ
มันปึง สื่อวะมันปึงอ่ะ
สิชื่ออยู่เขาจะขายบ่นั่นล่ะ
ผมมีเพียงอัดด้วยหรือเปล่า หามกะ
อืม
ขายซื้อเฟืองสักสิบห้าก้อน
อืม
สั่งใน TikTok อะ
โค เปี้ยงกัน พลาสติก ผมส่งมาก่อนหน่อยซะ
มันมีอยู่ต้องถามหมูเนี่ยหมูติดเรื่องงัวเรื่องนี้แหละบอกเขามีขายอยู่เฟืองอ่ะ
อืมก็ตื่นตัวนี้อยู่
ต้องถามเขาเขาหู้อยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวเห็นโมรถอัดเขาอัดอยู่น่ะ ห้าก้อน ขอเขาโหลดเพื่อเขาซื้อเอา
ขึ้นมาก่อนเพราะแล้ว
ก้อนตึงได้สามสิบเมื่อ
มันนางอ่อมซื้อเนาะ
เขาอัดเศร้าห้าเขาต้องขายเขาสามสิบสี่สิบเนาะ
เที่ยงคืนปุ๊บไผจี้เรื่องวะ
สามสิบสามห้า
ฮะ
สามสิบสามห้า
ทุ่มเตื้อ
มาครับผมประมาณสองทุ่มแล้วครับนี่ เตรียมพร้อม
อย่างนี้ก้า
ก็ สุดมาตรฐาน
การมานอนเนาะ
นี่ฟังก็มานอนอ่ะ ไปครับเสียน
ลุงหนานบุญนะ
เซียนบุญ
ใสเสียนบุญ
เซียนบุญจัดห้าหลัง
เสียนเสียนบุญเสียนใส นี่เสียนไทยใส่เกลือครับนี่เสียนบอล
ไม่รู้ใครจะเป็นเต็งหรือใครครับใครจะได้ลกใครจะไม่ลก
ไปครับแต่ว่าตีนเนี่ยต้มน้ำมาแล้วครับผม ได้แน่
เริ่มได้ลกก็อาบ เนาะ
<laughs>
ว่าน้ำต้มเนาะ ได้ลก
ไปแล้วครับเดี๋ยวป้ากันครับ รอบแรก ไปครับ มาครับท่านผู้ชม โอ้ยผมใส่บนบน อุ้ย นี่นี่ครับนี่ครับนี่ อือหือ ใส่บนหมดนะครับ พอเจือกพอเจือก อืมกัดเจือกครับกัดเจือกกัดเจือกเธอเหี่ยครับอืม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม อยากเก็บครับผม ดูหลังต่อไปครับผม อืมใส่บนบนนะครับ มาครับ มาผมต้มน้ำรอครับ ในแต้มเดียวครับผมวันนี้ รอบแรก ยังไงแล้วลุกเลยไฟไฟมามูนะ เดี๋ยวรอชมครับ มาครับเซียนบุญมาแล้ว
หมดสิทธิ์คำสร้อย
ได้ลกอ่ะ
บ่
ไม่ได้ลกครับเซียนบุญสักแต้มเลยวะ อ๋อ เซียนบุญสักแต้มครับเดี๋ยวรอดูเซียนบอลครับ เซียนไซเซียนไทยครับเดี๋ยวลกท่าครับ เนี่ยดอกแต่ซ่อนไว้ครับเซียนบุญโอ้โห
ตัวเดียว
ไงเหลือกันแน่เนาะ โอ้โห เมื่อคืนนี้ยังได้ตัวเดียวอยู่เนาะ
มือเจ้าหมดสิทธิ์
อือ ไอ้ลึงครับไอ้ใหญ่แล้วของเซียนบุญนะ อันนี้ของผมยังน้อยเนาะเทียบกันปฏิดแหละ เนาะ เออมาทานนี่ว่า เนี่ยจู้กันนี่ว่า
พรุ่งนี้เช้าหมดสิทธิ์
เออคนละหนึ่งแล้วครับแต่ว่าจะน้อยเหลือเซียนบุญเดี๋ยวรอ รอเซียนบอลครับ เซียนไทยเซียนไซครับดอก โอ้ย
ขาวปล่อยไปแล้ว
นี่มีการปล่อยการคุยครับเราขนท่าเขาครับ เดี๋ยวเจอกันไหมครับผมครับ
โยร่อนมาร่อนนะ
เซียนบอลมาละ
ฮะ
เดี๋ยวตัวนี่
ผมก็ได้ผู้ไหนได้ ชุดท้ายหลังชุดท้ายผมชอบเนาะ
โอ้วันนี้เซียนบอลยังไม่ได้สักตัวไม่ได้สักแต้มครับ
บอกแล้ว
บอกแล้วกูกลับปิกบ้าน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้ต้องให้กันนะ หลังชุดท้ายเนาะ
ปุ่นไฟแม่แม่ ไฟแม่มาแล้ว
มันต้องร่อนใส่ขวางเนาะ
นะของเซียนบุญอยู่ไหนอ่ะเราเอาซ่อนนะ ได้ตัวใหญ่ซ่อนนะ ดังนะวันนี้นะ มาดูเซียนไซมาแล้ว ซักตัวมา เออ จะไปซ่อนไว้จะมาลก โอ้ เดี๋ยวรอเซียนไทยครับ
ลกอ่ะ
เซียนไซ กำลังไปใส่ ดีอ่ะเซียนบุญนำครับตัวใหญ่ แมวแมวเจียงไฮ้ดึงหางมาแล้วจับหางลากมาแล้วจับหางห้อยมาแล้วคือเขาพอแล้ว คือหันแมวเจียงไฮ้ครับโอ้โหลกแล้วนี่นะเข้าบลกซ้ำปึสึ มาแล้วครับเซียนไทย กับเขาเว้ย เออ มาดูเซียนไทยครับผม
ตัวไหนสู้ขึ้นแล้วมันได้เลย
เบาอยู่
เจ๊ เซียนบอลเซียนบอลรอซ้ายมือเดี๋ยวเนี่ย
เราใช้มือเจ๊
ถุงหัวก้า
เอา ไปใส่มือก่อน
ใส่มือมันลุกมาได้หลุนนี่
เออที่ลงไปนี่
ใส่มือก่อน เนี่ยได้เนี่ยแบบหม้อ
หนูไหวหนูไหว
เหมาะมือเนี่ยผมต้องบอกขุยมีอยู่แต่คอดมันแน่
โอ้สูเซียนหมุนไปเลยเรื่องมันเนี่ย
ตัวเดียวยังหู
เดี๋ยว
ดีแล้ว
มันเลี้ยวไงอ่ะ
เออ
เออเมียเจียงไฮ้
สรุปว่าสามสี่คนนี่เสมอกันเนาะเฮาเนาะ
สัก
นอน
ตัว
มาตั้มเงี้ยที่สอง ตั้มสองเฮาที่สามกัน
อืมแต่วันนี้นึงเนี่ยอ่าแล้วเนาะไอ้ลึงเนาะ
ยกเลยนี่
ต้องขาวยังเป็นที่สามอยู่กันนี่
แต่มันสักตัวนะ ไม่สักตัวนะ
โอ้
น่าจะล้อรอบสองครับหรือว่าจะ
เออมาสองมาสาม
ไปรอบสองรอบสอง
รอบสองเจ้าไง
ไว้
ตามไปเถอะ ขายได้ไปแจ้งของผมปุ่น
โอ้ยหน้ามาหิวไม่ต้อง
ว่าแต่ใส่หอยไปคือเก่า ได้แล้วครับเดี๋ยวลูกขน
มาใส่ขี้เก่าใส่ด้วยเนี่ย
เปลี่ยนครัวรับแล้วครับผม ถือป่าบุญได้แมวน้อยครับนะ
ใส่หันนะเจ้า
ดึงขนาดเอ
นี่ก่อนถึงห้างนี่
อ
คันนี่
พ้นหางเนาะ
ผมยาไม้ไหนไปห้างเนี่ย
ฝีมือเนาะ
คนเฒ่าก็ได้หนูเฒ่า
ฮะ
อยู่อยู่ที่ประสบการณ์เนาะคนเท่าก็ได้หนูเท่าอ่ะเซียนมันว่า
ไปใส่กัน รอละ
คนเท่าก็ได้หนูเท่า
ใส่ลุ่มเพ่มันจะใส่ห้างนะ ในห้องเมือง
ปวดหัวแตะเนาะ เออครับ
อ๋อบอกให้มาเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับผม สรุปผลกับ เซียนบุญนำครับ <coughs> ก็นำอยู่เนาะ
ก็ถือว่าน้ำเนาะ
วันนี้มาพักผ่อนครับมงมัน ใส่บ่ค่อยหมดครับเซียนบอลกับใส่ซิปก็หลัง ถือว่ามาพักผ่อนครับ จะลาตีสวัสดิ์แล้วครับนะครับเซียนใส่ก็นอนละ เด้อตื่นเซียนใส่ ว่าพรุ่งนี้ป้ากันครับว่าจะมีแต้มก็ มีเพิ่มเติมก็ครับบ่มีกะอันน่ะบ่มีก็คือมี <laughs> นักแก่ครับ เอาละครับติดตาม อี พี หน้าครับวันนี้มาพักผ่อนครับสวัสดีครับ ยังเงียบกริบอยู่ โอ้โห มันจะเจ็ดโมงหกโมงไปแล้วครับผม หมอกลงนักครับ เจ้าบรรยากาศดีตากหมอกครับผม รับดอย พระอาทิตย์จะขึ้นละ เส้นสายกลางเดือนเลยครับคืน โอ้ย มาครับผมมาท่านผู้ชม กับฟันครับบ่มาครับแต่ว่าดวงมาครับ นี่ครับดวงเต็มก้านคอครับ นี่ครับเต็มก้านคอครับไอ้เรื่องครับดวงครับผม มันๆครับแต้มแรกของเจ้าครับ อืมนี่อาจเก็บก่อนนะครับพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วครับ ดวงอีกแล้วครับดวงอีกแล้ว ครับ แต้มที่สองของเจ้าครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ นี่ครับผม มันมานครับมันมาน ขออนุญาตเก็บครับผม นี่ครับผมใกล้จะหมดแล้วครับ มาสิปลานี่มุนเสือกตึงหมดเขาเนี่ย เฮ้ยทำสิเก ดูครับจะมี ผมว่ามี หมานกับด้วยครับ เฮ้ย นี่นี่ครับนี่ครับนี่เรียบร้อยครับนี่ครับนี่ อือหือ ลากเข้าปลาครับผม ลึงครับผมแต้มที่สามครับผมขออนุญาตเก็บนะครับ ปลามุนหมดเฮ้ยมันมาครับผม สามแต้มครับรอบเจ้าครับเมื่อคืนได้หนึ่งเป็นสี่ครับ ก็ถือว่าต่อได้ครับหมายนี่ว่าเซียนบอลเขาไม่ได้ใส่มดครับ เซียนบอลเขาเหลือกับนักอยู่ครับขออนุญาตเก็บกันครับผม รูปผลรอบเจ้าครับเซียนบอลว่าเกือบฟาวครับ เฮ้ ได้หน่อยก็หน่อยก็ปลาบุญน้อยนึงทำกันวะ สวยงามครับ ปลาบุญเนาะ
แซมชั่วคืนเว้ย
ดู ของเซียนไทยครับ นี่ อันนี้ผมรอบเจ้าครับ
เอาไปเอามาเตี้ยเป็นแซมกันนี่
นี่ เก็บขวกันนะครับขออนุญาตนะครับปลากันอีพีนะครับวันนี้บอกค่อยมันอะไรครับ พอได้กันอยู่ครับผม